ดีจ้าพบกับนกแก้ว ชาแนล อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้จะพามาอัปเดตมะม่วงนะคะ ทุกคนดูดูดูเขาทำไว้นะคะ ดูนี่นะคะโอ้โห อันนี้เป็นแก้วขมิ้นทั้งหมดเลยนะคะ ราคาสิบสองบาทนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะดูดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นแก้วขมิ้นนำเข้าหรือว่าของไทยคะ ของไทยยังไม่มีมีแต่ของนำเข้านะ นี่นะคะอันนี้คือของนำเข้าทั้งหมดเลยนะคะโห นะคะนี่ของเขมรนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะโอ้โหดูดิค่ะนี่นะคะนี่เขาแขวนไว้อย่างนี้เลยนะคะนี่ลูกโคตรน่ากินเลยนะคะทุกคนนี่อย่างนี้นะคะเหลืองอ้อยเลยนะคะอย่างนี้นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่นี่นะคะดู ดูเขาแขวนไว้สิคะนี่นี่ อันนี้เขามาบ่มให้มันสุกแล้วนะคะทุกคนนี่นี่บ่มแล้วนะคะนี่ อันนี้เป็น เป็นแก้วห่อหรือเปล่าคะ อันนี้แก้วห่อเนาะ อันนี้แก้วขมิ้นห่อนะคะทุกคนนี่สวยงามมากค่ะทุกคนโอ้โหดูดิคะเขาแขวนเป็นระนงระเนงไว้เลยนะคะโอ้สุดยอดนะคะนี่ร้านนี้นะคะ ใครจะมาซื้อไปขายมาได้เลยเด้อนี่นะคะโอ้มะม่วงสุดยอดเลยเด้อจ้านี่ สุดยอดสุดยอดมะม่วงนะจ้าร้านนี้จ้า นี่นะคะโอ้โห นกแก้วมาสะดุดตานะคะว่าเขาทำไว้อย่างนี้นะคะ โอ้โห นะคะลูกก็น่ากินนะคะทุกคนดู นี่ห่อน่ากินมากๆเลยนะคะแล้วมีแต่ลูกสวยๆค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสุกนะคะแก้วขมิ้นสิบห้าบาทนะคะสุกนะคะนี่เขาบ่มนะคะ มันแก่จัดเขาบ่มแล้วเขาก็มันจะคล้ายๆมะม่วงแก้วบ้านเรานะคะ ไปค่ะดูราคามะม่วงกันด้วยนะคะวันนี้ ดูราคามะม่วงนะคะนี่ ว่ามันจะราคาเท่าไหร่นะคะวันนี้ดูดิค่ะนี่เขาทำอย่างนี้นะคะเนื้อของเขานะคะนี่เนื้อมะม่วงนะคะสวยงามมากเลยค่ะทุกคนอุ้ยสวย นี่นะคะนี่ อันนี้ราคาสิบบาทนะคะทุกคนสิบบาทเท่านั้นเองนะคะโอ้โห นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ แก้วขมิ้นสุกนะคะนี่ สุกก็มีดิบก็มีนะคะที่ร้านนะคะนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะนี่ สุดยอดสุดยอดมะม่วงนะคะนี่ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ราคามะม่วงวันนี้นะคะแก้วขมิ้นสิบบาทนะคะ อันนี้สุกนะคะนี่สุกแล้วนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ตัวลายสิบหกบาท
ตัวลายสิบหกบาท
ตัวสวยสิบแปดบาท
ตัวสวยสิบแปดบาท มันคล้ายมะม่วงแก้วบ้านเราเลยเนาะ แต่ลูกมันใหญ่กว่า
แก้วันที่เม็ดใหญ่อันนี้เนื้อเยอะ
อันนี้เนื้อเยอะ
ใช่เขาเอาไปทำน้ำปั่นอ่ะของฝรั่งเขาขายดีมากเลยพัทยา มีฝรั่งไม่มาฝรั่งมาขายดีมาก
อ๋อเข้าไปทำน้ำปั่น
ใช่เนื้อเยอะได้เนื้อเยอะเม็ดเป็นบานนิดเดียวเอง
อ๋อ
แล้วก็กินกับข้าวเหนียวคนแก่ชอบกิน เนื้อมันเยอะแล้วมันไม่มีหนามมันเป็นเนื้อล้วนๆอ่ะปาดดูไหม อยากดูปาดดูเนื้อไหม อยากให้ปาดให้ดู
โอเคลองดิ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะน้องเขากำลังจะปาดให้ดูนะคะปาดดูเนื้อให้ดูนะคะโหนะคะนี่
มีแต่
โอ้เนื้อสวยมากเลยค่ะทุกคนเนื้อสวยมากมากนะคะนี่โอ้โห
อันนี้ตัวลายนะคะ
นี่ขนาดเบอร์ไลน์นะคะทุกคนนี่โอ้โหเนื้อนะคะโหน้องเขาปาดให้ดู
แล้วพี่ต้องกินด้วยนะเอาไปกิน ใส่ตรง
<laughs> ให้ไปกินอีกต่างหากนะคะโอ้โหค่ะขอบคุณมากมากค่ะโอ้โหสวยสวยสวยนะคะ สวยมากค่ะทุกคนแล้วเขาชอบเอาไปขายที่พัทยานะคะทุกคนแล้วมัน เออเป็นแบบมะม่วงจะบอกยังไงดีอะ ขายน้ำปั่นใช่ไหม
ใช่ขายเป็นน้ำปั่น
เขาเอาไปขายเป็นน้ำปั่นนะคะแล้วก็ขายกับข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวเหนียว มันได้ เนื้อเยอะ
เขาเอาบอกว่ามันอร่อยค่ะทุกคนแต่ขอบคุณค่ะ แต่ที่ร้านนกแก้วนะคะขายเป็นน้ำดอกไม้นะคะทุกคนน้ำดอกไม้ปั่นนะคะของคนไทยปั่นให้คนไทยกินนะคะนี่ โอ้โหนะคะนี่ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะโหอันนี้ห่อนะคะนี่สวยค่ะ สวยงามค่ะทุกคนที่ร้านเขานะคะแล้วมะม่วงจะมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคนนี่นี่ แล้วเขาก็จะมาคัดแยกออกนะคะแล้วก็บ่มนะคะเพื่อให้มันสุกเพื่อจำหน่ายนะคะ ที่นี่นะคะมะม่วงสวยมากเลยค่ะทุกคน อุ้ยสวยสวยสวยค่ะสวยสวยทั้งนั้นเลยนะคะน่ากินนะคะนี่ นี่ นี่นะคะนี่ก็จะมาเป็นเข่งๆอย่างนี้นะคะมะม่วงเพิ่งเข้าเลยนะคะนี่ นี่สุดยอดเลยค่ะมะม่วงร้านนี้นะคะโอ้มาสุดยอดสุดยอดนะคะ ไปดูอีกนะคะนี่ราคาสิบสองบาทนะคะทุกคนเพิ่งเข้ามานะคะนี่มะม่วงเพิ่งเข้ามาเลยนะคะโอ้โหนะคะนี่ สวยมากค่ะทุกคน สวยจริงๆเลยอะ สะดุดตามากเลย ขอบคุณนะคะ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่นะคะนี่ ยอดมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วทั้งแถบเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห สุดยอดค่ะ นี่ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้บ่มนะคะ นี่ เป็นแก้วห่อนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปเดินต่อเลยจ้านะคะ เดินค่ะ โอ้ อันนี้แก้วขมิ้นป่ะเนี่ย โอ้ยลูกมันนะคะนี่ โอ้ สุดยอด อันนี้แก้วขมิ้นทั้งหมดเลยนะคะนี่ นี่ค่ะทุกคนดูค่ะนี่ทั้งแถบเลยค่ะนี่ เป็นแก้วขมิ้นทั้งหมดเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ เดินดูยาวๆเลยนะจ๊ะ นี่ นี่ สวยงามไหมคะสิบบาทเท่านั้นเองนะคะนี่ นี่สิบบาทแปดบาทเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห นี่นะคะนี่ นี่ อันนี้เพิ่งเข้ามาจ้ะเอาขึ้นนี่อันนี้เพิ่งเข้ามาป่ะจ๊ะ อัน อ้าว <laughs> เดี๋ยวจ้ะ นะคะ อันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ใหม่สดทุกวันเลยนะคะ นี่ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ นี่สิบบาทนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ ยาวเลยนะคะ ฮะ อ๋อเขาบอกว่าคนขายก็หล่ออีกต่างหากนะคะ โอ้สุดยอดนะคะอืม สุดยอดสุดยอดนะคะ อืมคนขายก็หล่อนะคะ อาจัดไป คนขายก็หล่อเนี่ย อืม อันนี้คือแก้วขมิ้นทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูแก้วขมิ้นนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ นี่สุดยอด <laughs> อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมาไลฟ์สดโฆษณาร้านไง <laughs> อ้าวดูเลยนะคะนี่มะม่วงทั้งนั้นเลยนะคะ แก้วขมิ้นนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะเจ้าของร้านหน้าตาดีด้วยสวยด้วยนะคะ ร้านน้องเจนนี่นะคะ นี่เบอร์โทรก็โอ้โห นะคะจินนี่สยามนะคะ โอ้โหสวยค่ะมะม่วงนะคะ แก้วขมิ้นทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ อันนี้เพิ่งลงมาสดๆเลยใช่ไหมเธอ ลงมาสดๆเลยนะคะโอ้โหสุดยอดค่ะ อันนี้กี่บาทเธอกี่บาท อันนี้สิบสองนะคะ ทุกคนนี่สิบสองบาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้ล่ะเธอ อันนี้อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ สิบสองเท่ากันไหม สิบสองเท่ากันหมดเลยนะคะ ทุกคนโอ้ยสวยมะม่วงร้านน้องเขานะคะ นี่ไอ้ดูต่อค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้อากิโลสวยเนาะ อุ้ยอากิโลมา
นี่นะคะ เอาลูกสวยๆให้เขาเด้อแม่ค้า
จ้านี่เนี่ยสวยปิ้งเลยเหมือน
เออเอาเอาที่สวยๆเหมือนแม่ค้านะ
แม่ค้าแกแล้ว
<laughs> แม่ค้าแก่ยังสวยอยู่
ลูกใหญ่ก็ประมาณเกือบสองโลเพราะว่ากิโลมาดิ
นี่นี่เอาลูกอย่างนี้ให้เขาไปเถอะนี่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 ไม่ได้เลือกแล้วให้เลยนี่นี่เอาใส่ไปเลยนั่น
สวย
นี่นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเขียวสับรสนะคะ สวยงามมากเลยนะคะนี่
ผู้ใดซื้อลง
นี่นี่เธอเธอนี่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 
ครบแล้วเกินแล้ว
<laughs> ตามไปดูเลยค่ะ ถึงยัง สวยงามมากมากเลยนะคะ ทุกคนอู้สวยสวยนะคะนี่ อันนี้เป็นเขียวสามรสนะคะนี่ อันนี้คือเขียวสามรสนะคะ ทุกคนน่ากินมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะนี่ นี่นะคะ สวยค่ะ นี่นะคะ นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ ฝากช่องนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามนกแก้วนะคะ ช่องนกแก้ว ชาแนล นะคะ ขอขอบคุณจากใจจ้า คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ